สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่กันเว้ยเดี๋ยวสกุชชี่วันนี้น่าจะเป็นแบบตัวนี้นะทุกคน ก็คือน่าแล้วก็เดี๋ยววันหลังเราจะมาสอนทำแบบหมอนข้างนะทุกคนคือแบบ slow มาก slow มากเลยนะทุกคนมานะคะวันนี้เราจะมาเริ่มร่างก่อนเอาเป็นชาอะไรดีอะทุกคน เราน่าจะเอาเป็นชาอะไรดีอะทุกคนน้ำชาเขียวเหมือนเดิมนะ
ชาไข่มุก
เราจะเอาเป็นน้ำชาเขียว
โกโก้ใช่ไหม
ใส่ไข่มุกด้วยนะทุกคนตอนนี้แต่ว่าไข่มุกเป็นรสโกโก้นะทุกคน เอ๊ะแล้วก็เราก็จะต้อง
ดูดี
แล้วเราก็จะต้องเอาฝาขวดสีนี้นะทุกคนก็คือสีนี้แล้วก็สีนี้นะคะทุกคนแล้วก็น้ำตาลก็คือไข่มุก ก็คือเราใช้อุปกรณ์แค่นี้แหละนะทุกคนเดี๋ยวขอตัดนะ กลับมาแล้วนะทุกคนก็คือเราก็จะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะต้องวาดวงกลมก่อนนะเริ่มจากวงกลมนี้เราก็ต้องวัดเนาะว่ามันแบบเท่าไหร่ก็เท่านี้พอดีเป๊ะนะทุกคนอยากได้เท่านี้มากเลยอะ <laughs> แต่ว่าไม่น่าพอนะทุกคนอะก่อนอื่นเราก็ต้องมานะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้อง วาดวงกลม วาดวงกลมไปแล้วก็วงกลมอันต่อไปนะเราต้องทำเป็นสีน้ำนะ นี่เลยนะทุกคนแล้วก็เราก็จะเริ่มจากวาดแบรนด์นะก็จะเป็นแบรนด์ K นะทุกคนน้ำเราแบรนด์ K นะว่าเกรดดีมีคุณภาพแบรนด์ K นะทุกคนนี่ K ก็จะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่ว่าก็มันคือ K ต้องเข้าใจนะมันคือ K แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่มันสามารถขีดเส้นตรงได้ซึ่งเราหาไม่เจอก็เลยเอาอันนี้เอาชาไข่มุกแล้วเราก็วัดนะคะกับชาไข่มุกอันก่อนหน้านี้ก็สูงประมาณนี้ก็ต้องเป็นสีเขียว นะคะก็ประมาณนี้ อันนี้คือเราใช้กล้องถ่ายจากมุมสูงนะคะก็อาจจะสั่นนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่นิ่งตลอดด้วย ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะชาเขียวนี่ก็คือเศษชาเขียวนะคะเดี๋ยวเราจะต้องระบายสีเข้าไปซึ่งสีที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นสีชาเขียวมัทฉะสองสีนี้เลยนะทุกคน ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องตัดเส้นด้วยเจ้านี่นะคะน้ำมัทฉะสีเขียวเข้ม แล้วก็ระบายนะคะก็จะสีแบบออกเขียวมัทฉะอยู่นิดนึงนะนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะเดี๋ยวขม นี่สีเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราใช้แบรนด์นี้มาเยอะมากมันเป็นแบรนด์ Master Art นะคะเป็นสีอะคริลิกนะคะ
ซึ่งตอนนี้ห้องเงียบมากมั้ง กล้องเนี่ยก็จะสลับขาตั้งไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าขาตั้งเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ระบายสีต่อไปเรื่อยๆเว้ยทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปตอนระบายสีเสร็จเลยนะทุกคน
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็คือระบายสีเสร็จแล้วก็ระบายในวงกลมนี้ด้วยนะคะทุกคนอ๋อแล้วก็ลืมบอกครับว่าตรงนี้เราต้องระบายพื้นหลังไว้นะหรือแล้วแต่ใครจะทำเป็นแบรนด์อะไรแล้วแต่ทุกคนเลยนะเดี๋ยวเราขอ stop ไปเดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เราระบายสีนี้เสร็จเลยนะนี่เลยทุกคนตัดแล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วต่อไปวิธีเคลือบเทปเหรอเคลือบเทปอะถ้าสกอตเทปอันนี้ไม่น่าไหวเพราะว่าสีมันเหลือน้อยมาก อันนี้คือเราไม่ได้เปลืองนะคือมันจำเป็นจริงๆอันนี้เดี๋ยวต้องใช้ทำสกุชชี่อันอื่นที่มันเล็กกว่านี้นะทุกคน นี่ต่อไปรุ่นพี่ของใหม่จบทุกสไตล์สไตล์บัคเกอร์หลุดไปไหนทุกคนต้องดูหลุดเลยว้าวว้าวว้าวขออนุญาตตั้งที่ต่ำนะคะตอนนี้ชอบตากล้องแบบต่ำแล้ว แล้วก็มาดึงเทปก่อนก็คือแบบเนี่ยชอบทำแบบASMR ใครชอบบ้าง พี่น่าชอบทำใครชอบฟัง นี่เลยนะทุกคนเราก็ติดปุ๊บทางที่เดียวคือติดให้มันเรียบเนียนนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทำจบเลยไม่เป็นไรไม่เนียนก็ได้ เนี่ยทุกคนมันแบบนี้มันแบบนี้เนี่ยมันไม่เนียนเลยเราต้องคูให้มันเนียนนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวอันนี้น่าจะนอนนะคือตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยงั้นเดี๋ยวเราขอตัดไปตรงที่เคลือบเสร็จนะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเราเคลือบเทปเสร็จแล้วนะทุกคนเนี่ยสายว่ากระจ่างใสชาครีมโลชั่นอันเล็พูดมั่วอุ้ยอุ้ยเราลืมไปว่าชาเขียวมันต้องเติมใบนี้ด้วยแต่เราเติมแค่ใบเดียว เราเติมไปแค่ใบเดียวนะทุกคนดังนั้นก็ไม่ต้องเติมเรานี่งั้นเราก็จะมาตัดตัดต่อ ตัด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  ตัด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 เสร็จต่อไปเราก็ต้องตัดวงกลมฝั่งนี้ด้วยนะเพราะว่าน้องเนี่ยตัวชอบตัวนะเป็นดาราจังจัง ต้องตัดให้ไม่เท่ากันด้วยต้องตัดให้เท่ากันด้วยนะทุกคน นี่เลยนะเรากำลังตัดอยู่แต่เราตัดบนท้องฟ้าอาจจะมองไม่เห็นทุกคน โอ้อันนี้คือได้อยู่นะทุกคนได้เหรอแต่ เราต้องตัดอีกอันนึงด้วยนะทุกคนเราต้องตัดทีเดียวสองอันเลยแล้วก็มีคนขอกระดาษด้วย เขากำลังนั่งขอกระดาษด้วย เขากำลังนั่งมองอยู่มองสายตาหมูหมูทอด นะคะทุกคน เอานะคะอันนี้ของน้องนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราตัดได้นะคะก็ถ้าใครถามว่าทำไมปากกาสีอ่อนอันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนสีไปใช้นะคะก็คือมันแบบ มันหมดแล้วแล้วก็อันนี้นะคะผู้ติดตามคนไหนที่เราที่เขาติดตามเราแล้วก็กดไลค์คลิปเรามากที่สุดนะคะ ลงมาเลยในคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ข้างๆนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเราจะทำสกุชชี่ให้เขานะแต่ว่าไม่รู้นะว่าตอนไหนไม่มีเวลาว่าง แต่ทำไม่แน่นอน ต่อไปนะคะทุกคนเราก็ต้องติดเทปนะแต่ว่าเราห้ามติดเยอะเกินไปเพราะมันจะเหลือแบบนิดนึงเนี่ยแล้วก็เหลือประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปทำสกุชชี่ให้ผู้ติดตามนะ แต่ถ้าให้เลือกเราจะเอาฝั่งนี้มากกว่านะทุกคนเพราะว่ามันสีเข้ม ให้ผู้ติดตามเอาอันสีอ่อนไงนี่เป็นการหวังดีนะเดี๋ยวเป็นเบาหวาน ผู้ติดตามอยากเป็นเบาหวานเหรอเอาสีเข้มไม่ได้นะเพราะว่ามันใส่น้ำตาลเยอะถ้าจะสั่งชาเขียวมัทฉะแบบดีต่อสุขภาพนะทุกคนอ่ะต่อไปเราก็ติดตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมปล่อยให้มันเหลือออกมานิดนึงนะแล้วก็ตัดชึบตัดส่วนที่เหลือออกมาตัดให้มันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย นี่ได้ละ อาจจะมองไม่เห็นได้นะนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่มันจะแยกกันอย่างเงี้ยใช่ทุกคนแล้วจากนั้นเราก็มาติด ชึบ ชึบปุ๊บแล้วก็เราก็หมุนไปเรื่อยๆติดให้รอบวงกลมเลยนะทุกคนคือขั้นตอนนี้แหละยากอยู่นิดนึงนิดนึงพอไม่ต้องมากเพราะว่าสำหรับเรามันไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับเขาอาจจะยากเพราะว่ากล้องเรามองไม่ชัดนะทุกคนต้องขอโทษด้วยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปซื้อกล้องแบบใหม่มานะ แบบนี้เลยนะทุกคนเราก็ตัดชุบๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนี่ยมันก็จะมีรอยย่นแบบนี้พี่ก็เลยให้ตัดแบบไม่มีรอยย่นเพราะเดี๋ยวหน้าน้องจะแก่เกินนะคะทุกคนอุ้ยเราลืมทำหน้าทำตาให้น้องอีกละไม่อะไรนะทุกคนเราทำให้แน่นอนเราไม่ขี้งกหรอกสีเรามีไม่เยอะ แล้วก็เราก็ติดไปนะคะทุกคนติดไปแบบปกติก็ติดปกติแหละปกติ
จากนั้นก็เสร็จแล้วนะทุกคนก็ใส่นุ่นแล้วก็ปิด
แล้วก็ส่วนเทปเนี่ยเราก็เหลือไว้นิดนึง
ฝาได้เลย ก็คือเอาอันที่มันเป็นชาเขียวมาปิดฝาเลยนะอันนี้เราขอตัดนะไม่มีคลิปเพราะว่ากล้องมันไม่ดี
ขอโทษนะที่เรานะคะ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ติดอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ได้ปะนะคะทุกคนตอนนี้เราเรียงสกุชชี่ที่เป็นทรงกระบอกแล้วนะคะจะเริ่มจากอันใหญ่หรืออันเล็กงั้นวันนี้ก็ขออันเล็กก่อนนะคะอันนี้คืออันที่เล็กที่สุด มันเป็นนมชมพูอันนี้ชาเย็นอันนี้ชาเย็นนะทุกคนอันนี้น้ำองุ่นให้เห็นตาที่น่ารักของน้อง น้องกำลังร้องไห้อันนี้มีตาไหมไม่รู้นะคะแต่ว่าเป็นน้ำมะนาว อันนี้คืออันที่เราชอบที่สุดนะคะเมื่อก่อนตอนนี้ยังไม่รู้ชอบอันไหนคือมันไม่ค่อยเห็นหน้านะทุกคนเพราะว่ากล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ slow แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่งทำ slow มากแล้วก็ไอตัวนี้นะคะทุกคนหมอนข้างคือทุกตัวเป็นน้ำหมดเลยยกเว้นไอตัวเนี้ย <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาต ลงคลิปนี้นะคะทุกคนก็คืออันเนี้ยทำให้ทุกคนดูนะคะว่ามีคนไม่มีคนขอหรอกแต่ว่าอยากทำให้ทุกคนดูนะคะเพราะคือแบบพอไม่ลงคลิปเดี๋ยวผู้ติดตามคิดถึงเนาะบ๊ายบายทุกคน นี่นะคะสกุชชี่ของเราเดี๋ยวก็จะบ๊ายบายแล้วแหละแต่ว่าขอเก็บสกุชชี่ก่อนนะทุกคนก็คือแบบนี้เลยเนี่ย เยอะใช้ได้เลย นี่เลย บ๊ายบายทุกคน